ธุรกิจออนไลน์ที่บอกว่าจะทำให้รวยและมีความสุขได้เนี่ย เคยสงสัยกันไหมครับว่าเบื้องหลังจริง ๆ แล้วเขาทำกันยังไง วันนี้เราจะมาแกะแผนธุรกิจของ Rich Happy System กันแบบง่าย ๆ เลยครับ ไปดูกันเลย
ไม่ต้องสต็อกของ ไม่ต้องแพ็คของ ไม่ต้องส่งของเอง โอ้โห ได้ยินบ่อยมากเลยใช่ไหมครับในโลกออนไลน์ แล้วเคยเอะใจไหมว่า เอ๊ะ แล้วมันทำงานยังไงกันแน่ วันนี้แหละครับ เราจะมาใช้แผนของ Rich Happy นี่แหละ เป็นกรณีศึกษาเพื่อหาคำตอบของคำถามนี้กัน
โอเคครับ ก่อนที่เราจะไปคุยเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยเรามาทำความเข้าใจกันก่อนเลยดีกว่าว่าไอตัว Rich Happy เนี่ยแก่นของมันคืออะไรกันแน่
คือหัวใจหลักของเขาเลยนะครับ คือความสะดวกสบายล้วนๆเลย ลองนึกภาพตามนะครับ หน้าที่ของเราคือโปรโมทสินค้าสุขภาพ พอมีคนสนใจสั่งซื้อปุ๊บ เราแค่คีย์ออเดอร์เข้าระบบบริษัท จบเลย ที่เหลือเนี่ยตั้งแต่เก็บเงินแพ็คของส่งของให้ถึงมือลูกค้าเนี่ย บริษัทเขาจัดการให้หมดเลยครับ คือเราแทบไม่ต้องไปยุ่งกับตัวสินค้าเลย สะดวกมาก พอเห็นภาพรวมแล้วว่ามันสะดวกสบายขนาดนี้คำถามต่อมาก็คือ แล้วถ้าอยากจะเริ่มล่ะ ต้องทำยังไง มีเงื่อนไขอะไรบ้าง มาดูกันครับ
จริงๆ ขั้นตอนการเริ่มต้นเนี่ยง่ายมากๆเลยครับ ไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลยนะ อย่างแรกเลยต้องอายุ 18 ปีขึ้นไปก่อน แล้วก็มีสำเนาบัญชีธนาคาร อันนี้ก็สำคัญไว้สำหรับรับเงินเนาะ แล้วก็ที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ปัจจุบัน สุดท้ายก็แค่ซื้อสินค้าชุดเริ่มต้น เพื่อเปิดรหัสสมาชิก แค่เนี้ยเรียบร้อย พร้อมเริ่มได้เลย
ไอการซื้อครั้งแรกเนี่ยมันก็เหมือนกับการซื้อตั๋วเพื่อเข้าระบบนั่นแหละครับ พอเราซื้อปุ๊บ เราจะได้คะแนนมา 400 PV ซึ่ง PV นี่ก็ย่อมาจาก Point Value นะครับ ให้คิดซะว่ามันเป็นเหมือนสกุลเงินกลางในระบบนี้เลยก็ได้ครับ เพราะคะแนนตรงนี้แหละที่เขาจะเอาไปใช้คำนวณโบนัสต่างๆ ให้เราในอนาคต ทีนี้ชุดเริ่มต้นที่ว่าเนี่ยเขาก็จะมีให้เลือกอยู่ 2 แบบหลักๆ ครับ คือแบบซอฟต์เจลกับแบบหยด ราคาก็เท่ากันเลย 2,750 บาท ได้ 400 PV เท่ากันเป๊ะๆ ก็คือแล้วแต่เราเลยครับว่าจะถนัดทำการตลาดหรือแนะนำสินค้าตัวไหนมากกว่ากัน เอาละครับ มาถึงส่วนที่ทุกคนน่าจะอยากรู้ที่สุดแล้ว เรื่องของรายได้ ซึ่งในแผนธุรกิจแบบนี้นะครับ รายได้มันจะผูกอยู่กับการสร้างทีมนี่แหละ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าโครงสร้างของเขาเป็นยังไง
ระบบของที่นี่นะครับเขาใช้โครงสร้างที่เรียกว่า binary นะครับ bi ก็แปลว่า 2 นั่นแหละครับ พูดง่ายๆที่สุดเลยก็คือ 1 คนเนี่ยจะมีทีมงานติดตัวได้แค่ 2 สายงานเท่านั้น คือทีมฝั่งซ้ายกับทีมฝั่งขวา จากนั้นก็ช่วยกันสร้างทีมให้มันลึกๆลงไปเรื่อยๆ ทั้งสองฝั่ง การเข้าใจตรงนี้สำคัญมากนะครับ เพราะมันคือหัวใจของรายได้เลย
และนี่คือเป้าหมายแรกเลยครับ ตำแหน่ง R2 จากในรูปเนี่ยจะเห็นว่าเราต้องแนะนำคนใหม่ 3 คน เอ๊ะ
เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เพิ่งบอกไปว่ามีได้แค่ซ้ายกับขวา แล้วคนที่ 3 ล่ะ จะเอาไปไว้ไหน คำตอบก็คือ เราสามารถวางคนที่ 3 เนี่ย ไปต่อใต้ทีมงานคนแรก หรือคนที่ 2 ของเราได้ครับ ซึ่งตรงนี้แหละครับ มันเป็นกลยุทธ์ที่สำคัญมากๆเลยในการช่วยทีม โอเค พอเราเริ่มสร้างทีมได้แล้วคำถามที่ตามมาทันทีเลยก็คือ แล้วเงินล่ะ รายได้มันจะมาจากทางไหนได้บ้าง มาครับ ส่วนนี้เราจะมาดูกันว่าเขามีช่องทางรายได้อะไรให้เราบ้าง ดูจากแผนภาพรวมๆแล้วเนี่ยจะเห็นว่ารายได้มันมาจากหลายทางเลยนะ แต่ถ้าดูดีๆ ก้อนที่ใหญ่ที่สุดเลยก็คือโบนัสบริหารทีมครับ กินสัดส่วนไปตั้ง 35%เลยนะ รองลงมาก็เป็นโบนัสแนะนำอีก 20%แล้วก็มีอื่นๆอีก เดี๋ยวเราจะไปเจาะดูทีละตัวเลยครับว่าแต่ละอันมันคืออะไร มาดูโบนัสตัวแรกกันก่อน อันนี้ง่ายที่สุดเลยครับ โบนัสค่าแนะนำ 20%ก็ตามชื่อเลยครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราแนะนำคนใหม่เข้ามาซื้อชุดเริ่มต้นได้ เราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นไปเลยทันที ตรงๆ ง่ายๆ เป็นเหมือนรางวัลที่เราไปขยายทีมมานั่นแหละครับ ส่วนอันนี้ล่ะครับ ที่เป็นโบนัสก้อนใหญ่ และเป็นหัวใจของระบบ Binary เลย คือโบนัสบริหารทีม 35%วิธีคิดของมันก็คือ ระบบจะดูคะแนน PV ทั้งหมดของทีมฝั่งซ้าย กับทีมฝั่งขวา แล้วเขาจะเอาคะแนนของฝั่งที่น้อยกว่ามาคำนวณเป็นโบนัสให้เรา ดังนั้น keyword สำคัญของโบนัสข้อนี้ก็คือ การสร้างสมดุลให้ทีมทั้งสองฝั่งโตไปพร้อมๆ กันนั่นเองครับ ตารางนี้จะทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นครับว่ารายได้มันโตตามตำแหน่งยังไง ดูสิครับ แค่ตำแหน่งเริ่มต้นอย่าง R2 เนี่ยก็มีโอกาสสร้างรายได้สูงสุดถึงวันละ 500 บาท หรือเดือนละ 15,000 บาทเลยนะ แล้วพอตำแหน่งเราสูงขึ้นไปอีก R3 R4 R5 เพดานรายได้ต่อวันมันก็ยิ่งสูงขึ้นไปเรื่อยๆ มันเหมือนกับการปลดล็อกเลเวลความสามารถในการทำเงินของเราไปทีละขั้นเลยครับ เอาละครับ มาถึงส่วนท้ายๆของแผนรายได้แล้ว ซึ่งมันคือเป้าหมายสูงสุดที่หลายคนอยากไปให้ถึงเลย นั่นก็คือการสร้างรายได้แบบที่เรียกว่า passive income หรือก็คือรายได้ที่มันไหลเข้ามาเรื่อยๆ โดยที่เราอาจจะไม่ต้องทำงานหนักเท่าเดิมแล้ว ในแผนธุรกิจเนี่ยเขาชี้เป้ามาเลยครับว่า กุญแจสำคัญที่จะพาเราไปสู่ passive income ได้ ก็คือโบนัสที่ชื่อว่า star matching ถ้าจะอธิบายง่ายๆเลยนะครับ มันคือการที่เราปั้นทีมงานของเราให้เก่ง ให้เขามีรายได้ แล้วเราก็จะได้รับส่วนแบ่งเปอร์เซ็นต์จากรายได้ของเขาด้วย มันเหมือนเป็นค่าลิขสิทธิ์ในการสร้างผู้นำเก่งๆขึ้นมานั่นเองครับ ยิ่งช่วยให้ทีมโตเราก็ยิ่งมีรายได้ที่มั่นคง ทีนี้เพื่อให้เราเข้าใจภาพรวมของบริษัทมากขึ้นนะครับ อันนี้เป็นคำกล่าวจากประธานบริษัทเลย ซึ่งเขาเล่าถึงที่มาที่ไปว่าจริง ๆ แล้วธุรกิจนี้มันเริ่มต้นจากจุดเล็ก ๆ ที่แค่อยากจะช่วยเหลือคนอื่น แต่พอมันได้ผลดี ก็เลยกลายเป็นภารกิจที่ใหญ่ขึ้น คืออยากให้คนไทยมีสุขภาพดี
นี่ก็เป็นเหมือนวิสัยทัศน์ที่อยู่เบื้องหลังทั้งตัวผลิตภัณฑ์ แล้วก็แผนธุรกิจทั้งหมดนี้ครับ และทั้งหมดนั้นก็คือภาพรวมของแผนธุรกิจ Rich Happy System ที่เราเอามาแกะให้ดูกันแบบง่ายๆครับ สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะทิ้งท้ายเป็นคำถามให้ไปลองคิดกันดูว่า โมเดลธุรกิจที่เน้นการสร้างทีม การแนะนำสมาชิกแบบนี้ มันคือโอกาสในการสร้างรายได้ที่ไม่มีขีดจำกัดจริง ๆ หรือมันเป็นเหมือนเกมที่อาจจะมีผู้ช